วิธีออกจากระบบ Facebook และลบบัญชีที่เคยเข้าใช้งาน สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ในวันนี้นะคะก็จะมาสอนทุกๆท่านออกจากระบบในบัญชี Facebook นะคะ แล้วก็ลบบัญชีที่เราเคยเข้าใช้งานเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวิธีการออกจากระบบใน Facebook ของเราเนี่ยจะมีวิธีการยังไง อย่างแรกนะคะเราต้องเข้าไปที่ Facebook อ่าเดี๋ยวนะขออนุญาตเข้า Facebook ก่อน พอเราเข้ามาที่ Facebook นะคะท่านผู้ชมเราจะอยู่หน้าตาแบบนี้ จากนั้นเนี่ยให้เราสังเกตที่มุมบนขวามือ เราจะเห็นขีดสามขีดนะคะ สังเกตที่มุมบนขวามือ จะเห็นขีดสามขีด พอเจอแล้วให้เรากดแตะเข้าไปค่ะ หลังจากที่เรากดแตะเข้ามาค่ะท่านผู้ชมให้เรากดเลื่อนขึ้น เราจะเห็นคำว่าออกจากระบบ เราจะเห็นคำว่าออกจากระบบ ให้แตะไปที่คำว่าออกจากระบบ พอเราออกจากระบบนะคะ เราจะมาอยู่หน้าตาแบบนี้ นี่คือบัญชีที่เราเคยเข้าใช้งานนะคะท่านผู้ชม นี่คือบัญชีที่เราเคยเข้าใช้งานสำหรับคนไหนที่ไม่เคยออกจากระบบ Facebook เลย หรือว่าไม่เคยสลับไปใช้บัญชีอื่นเลย ก็อาจจะไม่เห็นหน้าตาแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ วิธีที่เราจะลบบัญชีที่เราเคยเข้าใช้งานแล้วเนี่ย เราสามารถลบได้โดยการกดไปที่จุดวงกลมสามจุดค่ะท่านผู้ชม กดไปที่วงวงกลมสามจุดที่เราต้องการจะลบบัญชีนั้นออก อย่างเช่นของน้ำ น้ำจะลบบัญชีนี้ ทั้งหมดสี่หัวข้อด้วยกันนะคะ ก็จะมีลบรหัสผ่าน ลบประวัติข้อความ ลบบัญชี แล้วก็ปิดการแจ้งเตือน อันนี้เรากดไปที่ลบบัญชีจากอุปกรณ์ จากนั้นกดแตะไปที่ลบบัญชีออก เพียงเท่านี้นะคะ บัญชีที่เราเคยเข้าใช้งานแล้วเนี่ยก็จะหายไปนะ แต่ถ้าเราต้องการเข้าใช้งานอีกที ก็จะยังคงสามารถเข้าใช้งานได้ค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ